องค่ะ ออกคอยนำเจ้าเจ้าจากวัง ตอนนี้น้องนี้ด้วยตั้งใจ ในมาเป็นใจพอความกตัญญูกตเวที มีกุศล บุตรใดก็เรารักมารดาตนบุญกุศลยอมนำพาตอนนี้มีรับมารดาเก้าวัง ก้อยจูงก้อนน้องออกน้องนาจัก นี่เกลียงศักเป็นราชามาทีหลัง ตึงกระตามรับมารดาเปล่ากะวังจนกระตัง มาตึงซึ้งนาคร ตอนนั้นซึ้งนาคร คนเราจะดีจะมีจะจนมันอยู่ที่บุญกุศลและความดี เกรียงศักดิ์ เป็นองค์ราชาในพระมหานครพี่น้องประชาชนก็อยู่ดีมีสุขเพราะเขามีความบริสุทธิ์ยุติธรรม วันนี้ที่สำนักวัดดอนหลวง สวัสดีครับอาจารย์ อ๋อเจริญพรลูกอาจารย์ครับสวรรค์ก็ไปกันทางไหนอะ ใช่ไหนวะผมจะไปสวรรค์อ๋อหนังก้อนหนังก้อน ตอนนี้ด้วยมีนัดไว้กับน้อง ตอนหน้าพอหน้านู่นต้องไป ลูกจะไปเจอยายตีสวะ นั่นคือจันดึงสา ที่ไปสวรรค์ครับผมเอออย่าตื้อจ้ะ เพราะว่า องค์ใจ แกไม่ก่อยบาย องค์ใจลอยซักเอ็งนครเอประธานโอ้ แล้วนู่นเปลือนู่นแต่แบกกว้านไม่รู้ในวัดในว่า ทีนี้ไม่ที่เราเคยลูกมันยังปั้นนี้ลงไงต้องลงบนคอใจชุด ไอ้การที่เราจะไปสวรรค์นั้น บางครั้งบางทีก้องอยู่ไกลมนุษย์เราไม่ เธอสังเกตแหละแต่รู้ว่ามีดปลานั้นไม่มีมีดปลาแหลมไหนมันเล่าดำเองได้ คือมันไม่รู้ ถ้าเธอไปสวรรค์นั้นพลอยเหล่าเรื่องให้ฟังสักเรื่อง เล่าเรื่องนั่นแหละถ้าฟังเรื่องนี้เข้าใจก็เธอไปถึงวัน ไอ้มันเรื่องแบบไหนครับหลวงพ่อ คือในสมัยอดีตมันเคยมีแล้วคนที่จะไปวัน มีนครอยู่นครหนึ่งนครนั้นมีชื่อว่านครเทวดาให้ เจ้าเมืองมีโอรสพระองค์เดียว ชื่อว่าองค์ชายหลักซอยชื่อหลักซอยนั่นเลยลูก องค์ชายหลักซอยนั้นนั้นพ่อแม่มันไม่ผู้ยิ่งผัวใจแต่งงาน ชื่อว่านางกงล่า คณีนางกงล่านะ เจ้าชายหลักซอยไม่ชอบ ไม่อยากแต่งงานก็จึงปรึกษากับผู้รับใช้ไกลชิดแต่ที่บอกพ่อแม่ที่เป็นองค์เทวดาเจ้าชายหลักสร้อยไม่บอกไปบอกคนรับใช้ชื่อว่าเนงทาย ไม่เป็นเพื่อ ถ้าว่า ลบหน้าลบหลังกันเดี๋ยวเราเจออยู่นี่ เนงทายนายกู คันนี้อะบอลงคันนี้เนงใต้นั้นก็ก็มีเพื่อนอยู่อีกคนหนึ่งนุยนู นุยนู โอ้องครักษ์เลยครับอาจารย์นั่นเลยลูก ชื่อเรือบ่ลงนุยนู มันชื่อว่านายบ้านแควกอ๋อไม่ใช่ บ้านแควกนุยนู ไม่ใช่กูนึกว่าโบเราไอ้นู่นนายบ้านอ๋อมัน เออมันไม่มันกูไม่ตามเลยกูไม่ใช่คนหยอกเรื่องได้เพื่อน บินมาตอกหยอกมาใช่กูไม่จอบ มึงมึงหนังเจอๆหน่อยแล้วนี่เป็นแหล่แต้มก่อน แล้วตกลงผลเป็นยังไงครับหลวงพ่อผลเป็นอย่างไรลูกพอเนงใต้กันนายบ้านแควกก็ปรึกษากันเลย เขาก็เสนอแนะไอ้องค์ใจหลักร้อยนั้นมีคนจริต เพื่อให้กงล่ามันต้นมัน คณีองค์ใจหลักร้อยก็ตามตามผู้รับใช้เธอคิดแต่ลูกว่ารถสิบล้อมันเสียแล้วรถตีบจักรยานจูงเข้าอูนะมันจูงไม่ได้ คนรับใจมันเอาใจเจ้านายปิดมังตุกมังกันนี่เดือดร้อน เจ้าใจหลักร้อยก็มีคนจริตคนก็เสื่อมความศรัทธาพ่อแม่ก็มีความทุกข์ เดี๋ยวว่าวันอยู่เลยลูก เออพอลงผมคิดว่าโบรมตั้นมึงหนึ่ง ไอ้ไรลูก ผมว่าโบรมมีตั้นมึง เออวีอยู่นั่น อ๋อใกล้เจ้าลูก กับพอตาปนัน ใหญ่ลังแดงดูก็ ตั้งแดงกำโดดเลย ไม่พูด อะไรอะเด็ก อ่ะเดี๋ยวผมตั้ง ถ้าผมเข้าใจว่าวีมอยู่นั่นนี่บ่ลง <laughs> จำบัดนั้น เดี๋ยวล่าเทวโด จำยีโน่เลย ชุนกิจ จานป้างแล้วกับซ้ำมันจะต่อยัง กูเกลียนนักหน้าเลยเจ้งไหนคุยมัน น่ารำคาญอะไรอะพี่เด็ก ไม่ใจแล้ว จานแล้วไอ้ไอ้ตังล้วนนะมันตังโจทย์นะลูก อ้าวไม่เบาเปล่งเปล่ง ให้ดามมาลูกไม่ให้ดังก็ไม่ให้ตาก็ไม่ให้ ไม่ถือลงในเรียงมาแล้วที่ แต่พวกเอื้อนเมียเป้าวะ คำยีโน่เลย ลาเทวโดกันพอล่วงลงจำอยู่น้อยอ่ะ มันอยู่รั่วกลางนะลูก อะไรกันล่ะพี่เต่งมันนั่งที่โต๊ะดำเนี่ยนะได้รั่วกลางไงต่อเจ้ อ่าเด้ลูกเออเอาน้ำมาเลี้ยงคนนี้ไปวันตะแก้วดิลูกอันลาเทวโดกว่าลูกจาน เราฟังว่าจาหรือตายโยคี อ๋อคนนี้ก้าวมาไกล เราแต่คอยจุดกายบังคม นี่นางลงกลมเกษา ลอยสักแล้วตอดเนตร นี่กัลยารู้แล้วว่าลูกเทวดาทำไมอยู่วัดตาโยคี ฮะ ลูกเทวดา นี่แต่ลูกเทวดานี่อะไรนะลูกเทวดาอะไรเนี่ยลูกวัดวัดลูกวัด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  วัดลูกนี่ตื่นไปวัดนี่มันวัด พี่เทงพี่เทง ครับคนนี้ลูกเทวดาจำได้แน่นอนเลยยังหอมกลิ่นดอกไม้ป่าเหมือนเดิม ยังอยู่ในชุดเดิมแสดงว่าเธอเพิ่งเดินทางมาถึงเหมือนกัน ครับผมบอกแล้วเราตั้นวึง อะไรนะท่านวึงอะไรท่านวึงตึงวัน อ๋อ ไอ้นี่มันต้องใส่ใจมันนุ่มกูนะ เดี๋ยวกูตามรอยแรกของกูแบบนั้น ท่านวึงตึงวัน ลาเทวโด โลกเทวดา บานแควก แบกควานกูกู มีกูเป็นรัฐมนตรีกันกระทรวงหนึ่งแล้วแม้ บานแควกแบกควาน ไอ้ตังลั่วตัวลัง กลางโจดโกรธจัง เบาแปลงแปลงแบงเปล่าเปล่า เพื่อนเมียเป้าเอาเมียเพื่อนแป๊บอ๋ออ๋อลุกลุกพี่เท่พี่เท่พี่นุ้ยอ๋อ ไปลูกไป มันไปไม่ได้ร่องหลังเรานี่วะลูก ไอ้ป๊อป มาดูถูกมินกูเอาให้ตายเอาให้ได้เทงเอาให้ตาย อ้าวกวนมาเดี๋ยวเดี๋ยว แม่มันนอนหลวใจชอบกลัวใจจู กวนมาเดี๋ยวนี้ กวนตามมาอืม เอ๊ะมันอะไรกันแน่ท่านอาจารย์และสวรรค์มันอยู่ในวัดนี้นะ คือปันเดงเธอต้องเข้าใจคำว่าสวรรค์นั้นคืออะไร สวรรค์มันอยู่ในอกนรกมันอยู่ในใจมนุษย์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไปว่านิพพานังปรมังสุขัง ผู้ใดดับสิ้นถึงกิเลสผู้ใดเข้าถึงธรรมะผู้นั้นก็เข้าถึงสวรรค์ ออกออกสวรรค์มันอยู่ในมนุษย์เมื่อเราเข้าถึงธรรมะ แล้วน้องสาวคนนี้แหมแต่ชื่อชื่อสาริยาลูกที่จ้า แล้วน้องสาริยาไปเพื่อ ฉันไปอย่างนายสาล่ะพูดออกข้าตั้งหลายคำ ออกเดือยเร็วเดี๋ยวกูไม่รู้ว่าก้อยเลย กูก็มันแต่งลั่งแล้วแต่นึกว่าเดือยนั่นไม่ได้เลย เห็นไม่เลี้ยมไม่ปั่นไม่เลี้ยมนี่แหละมันกวกอ๋อ ก้องเพื่อนก็ไปใจแหละกูจะยิ่งมันกูยิ่งแล้วใจ ไอ้ไปเป็นวังเนี่ยเป็นดวงอย่างช่วยพอไปเป็นดวงบอกขึ้นวังกินน้ำหยอดลาวกูไปเลย นั้นผมขอแต่งงานกับน้องสาริยาครับอาจารย์ พอให้ไม่ได้หรือนี่เอาไว้ทำได้หรอ ลูกก็ยังไม่ได้เรื่องกันที่ มึงนั่นสมควรแล้วแล้วลูกก็เมียปล่อยเลยมึงเลี้ยงมากก็มากไป คนปันมึงไอ้นู่นหนุ่ย เป็นองค์รักขององค์ชายแต่ไม่มีความรู้ชาตินักบวชจากซื่อใจยิ่งมันพิษอาบัติสังฆาทิเศษจันให้เคยได้เคยรักเคยชอบเคยเมียเคยตามเคยไม่ใจเรื่องพลา สมน้ำหน้าได้แรงออก ตกดาเพื่อกูจะตกดาเฉืองไปได้ตกดาโย แต่ถ้าก็โยนกูเรียกเฉย ท่านมันนั่นไปเจียวกว่าเนียง ท่านนายปืนยังแต่เจี๊ยทุกอย่างกูเจี๊ยบนปืนต้องตอบต้องตีบ้า ใบใบเรือ ไปกวนเนียงต้องตอบต้องตีไปที่นั่นนะก็ต้องตอบบ้านู่นมาว่าเลย ใจทางไหนนี่ควรตกได้โยนี่เฉืองแล้วอ๋อ พูดกันเองเรื่องไรพอกล้ายุ่งเกี่ยวไหม ต้องสาริยาทำว่าพี่อภัยหลวงพ่อ แม่เรียกกันว่ากาหลง ผมขอแต่งงานกับคุณนะแล้วกาหลงคนนั้น ก็บอกเขากลับเมืองเลยไม่ได้ องค์ชายต้องแต่งด้วยล่ะอ้าว แล้วคุณไม่หึงเหรอ องค์ชายคะบางครั้งบางคราวธรรมะนะมันให้มนุษย์มาสอง ดวงตาสองข้างมองภาพเป็นภาพเดียวจริงไหม หูสองข้างฟังเสียงเป็นเสียงเดียวเมียสองคนเลี้ยงดูสามีคนเดียวจะเสียหายอะไรให้คุณมีกำลังใจบริหารประเทศชาติโอ้โหเทศก็ไม่หึงอ่ะเอาแต่รุ่นนี้อย่ากัน เออรุ่นนู้นเลยบอกควันก็ดูคาดแม่ เราอันนี้ถึงลูกอีไตเฮ้ยแม่เนี่ยแกอึ้งพอพอป้าแม่เลี้ยงแม่จักมากันหน้าป้างก็ที่แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงได้ไหมโตโป้งก็ที่แม่กูอย่ากระวามอย่ากระวามป้างก็พอจัดแม่เลี้ยงโตอย่าโจกยาโจกยาปูดูดป้างก็มากลางวงกูจับโจกเกมผ่อน นี่คือพอไม่จะตีกันเลือกเร็วเร็วเล่นแล้วมีกันแล้วอ่ะ นั่นเข้าสู่นครวันนี้นะค่ะ เราค่อยมากราบท่านอาจารย์ ค่ะหลวงพ่อหนูลาก่อนละ นายตัวเอาเมียกู ออกมาได้เราไม่โกรธกันแล้วเราตกลงกันได้มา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  แต่ตาแรกเด็กมันโยมมันมากแต่กูควันออกมาอะไรเลย ออกมาได้ แรงนะแต่กูไม่ควันออกมาจู เนี่ยกูก็ไม่ยืดนี่ก็ลงจากล่างหัวขึ้นล่างมาเชื่อเด้อ นี่ว่ากันเพื่อเรื่องเมียเรา ก็เพื่อความสามัคคีนะ เมียสองผัวหนึ่งก็อยู่ได้กันผัวสองเมียหนึ่งก็มันที่หาแปลกเลยมันอยู่ที่น้ำใจคนเรามันเสื้อจอบตัวเดียวกันแปลกกันใจ เออ กูก็โตนะเดี๋ยวมึงเอาเมียกูไม่แบบเรือ ฮะ ใช่ แล้วก็โตเรื่องมึงเป็นเจ้าทุกข์ เป็นเจ้าทุกข์อะไรกูทุกข์มั่งไม่อยู่ว่าอ๋อ ตึงเราอยู่กันแบบไหนกูที่ไปเป็นทาสมึงนี่ ไอ้มึงใจกูมันทาสเออได้ รักส่วนไรหน้าสับสิ้นทั้งหมดติดมึงนะ เมียติดมึง มึงอ่ะมีหน้าที่ทำรู้ให้มึงอย่างเดียว เออได้ ไอ้ลูกทาสครับ มึงอย่าแบงนะครับเจ้านายนายตัดนะครับไป ไม่ใช่เดินเว้ย เที่ยวไปใช้ก็แบกไปได้ ได้ กี่ของกูไปนายตานั้นแล้วมันเหลืองไงเลย มันมีเตไหนแบกตาไปใจแต่เจ๊ก็แบกเครื่องเลื้อยไปตัดมาในป้าหลายบ้านบอกมันเดินสักเครื่องเอออันหัวตาดไปละนั้นแต่มันแบกไปละนั้น ตั้งตาหนักหน้าเลื่อยเมียมึงก็แบกไปแล้ว คือนายตัด หนังไอ้ดีนายตัดนะครับเจ้านายเออ มีไรบอกนายนายใจเหี่ยวไรนายตัดนะ ครับนายครับนายแบกตัดครับ เชื่อไอ้ไรนี่นะที ไม่เคยเห็นเคยพบ ไอ้ไร คุณนี่เกิดปีกามาแล้วเล่าหม้อนี่ว่าแล้ว ปีกาวันเจ้าเดือนเจ็ดก็มอตามไอ้เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีเดิมเออเพื่อนคุณนี่ยังเบลอนานเลยก่อนเลยนะกับแมนหม้อกับไปผมเลี้ยงทั้งโต ใครเชียนโจโจวินัยกับโจโจตาวอนโจโจนิพนธ์โจโจหน่วยโตเจ้าผมเลี้ยงทั้งวันเลยกินบายใจกินในบ้านนายกประโชด บายเต็มที่ครับก็คุณคุณไม่เชื่อเลยปุ๊บแต่แต่กินฟรีเชื่อไม่เป็นอ่อนแล้ว งอมาเติดน้องสาวนี่เบาเจ็บป่า อานาหรือนางน้อง ตอนนี้จะแตงตับกับแตงโต มาสู้กันลองสว่าง อมอกดีแต่จริงคือธรรมา อสุขนิรันดร์รับจันจันกลับนาคร ออกก็อุยปอนนิทานจงเจริญ อาญาราจงเจริญ ครับพี่น้องที่รักและที่เคารพครับความสุขความสำราญ จากสารนิยายอ้อมอกสวรรค์ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามกว่าครับกราบขอบพระคุณมิตรรักนักชม ศิลปินพื้นบ้านครับทำหน้าที่อนุรักษ์แล้วก็สืบทอดเจตนารมณ์ ศิลปินทุกคณะเป็นสมบัติของพี่น้อง ขอให้พี่น้องเดินทางกลับสู่ที่พักด้วยความปลอดภัย ราตรีสวัสดิ์ครับท่าน
ศูนย์โยงใหญ่ไฮคลาสแมงมุม อาณาจักรดูหนังฟังเพลงครบวงจร ในรูปแบบม้วนเทปแผ่นซีดี วีซีดี ดีวีดี เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ และอุปกรณ์รักษาแผ่นกระเป๋าใส่ซีดี แมงมุม โยงใยทั่วภาคใต้ นครศรีธรรมราช หาดใหญ่ ตรัง พังงา กระบี่ และสุราษฎร์ธานี ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น แมงมุม สินค้าคุณภาพ ลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งขายปลีกและขายส่ง